สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับเรามาเจอผมตรงนี้เหมือนเดิมนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเนื้อๆเน้นๆวันละสามคู่เอามาพูดคุยกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันที่สามคู่นี้เรื่องมาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษสองคู่กับอีกหนึ่งคู่จะมาจากกาโชเซเรียอิตาลีนะครับโดยคู่แรกไปดูที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับวันนี้เซาท์แฮมป์ตันครับทีมอันดับสิบเก้าจะเปิดบ้านเจอทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับสิบสี่ครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดมา สามหนึ่ง ครับส่วนทางแมนยูเนี่ยเหมือนกันเลยครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามเหมือนกันครับเกมล่าสุดก็แพ้ลิเวอร์พูลคาบ้านเละเทะเลย สามศูนย์ ครับไปดูในตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเซาท์แฮมป์ตันวันนี้ตรงกลางมีอดัมอาร์มสตรองนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเบนจามินเบเรตันครับส่วนทางยูไนเต็ดตรงกลางบรูโน่เฟอร์นันเดสครับและหน้าเป้าจะเป็นทางโจชัวเซิร์กเซครับก็ต้องบอกว่าเซาท์แฮมป์ตันภาพรวมศักยภาพและความเก๋าเป็นรองเยอะนะครับแถมดูแล้วยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ด้วยนะฮะต้องมาเจอกับยูไนเต็ดที่ แม้จะดูไม่ดีครับแพ้มาสองเกมติดๆแต่ว่ารูปเกมแล้วก็ ที่เห็นจากภายในสนามเนี่ยพวกเขาไม่ได้เป็นรองอะไรใครสักนัดเลยนะครับแม้กระทั่งแมตช์ล่าสุดที่แพ้ลิเวอร์พูลก็ตามเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาส comeback ได้ครับแม้จะเป็นทีมเยือนมอแมนยูจะบุกมาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้ถึงบ้านเลยสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่สองเราไปดูเกมที่แอนฟิลด์กันเวลาสามทุ่มตรงนะครับไปดูลิเวอร์พูลครับทีมรองจ่าฝูงวันนี้จะเปิดบ้านเดี่ยวทางฟอเรสต์ทีมอันดับเก้านะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ลิเวอร์พูลชนะสี่เสมอหนึ่งครับเกมล่าสุดก็เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา สามศูนย์ ครับส่วนทางฟอเรสต์ชนะสองเสมอสามไม่มีแพ้นะฮะเกมล่าสุดเสมอทางวูฟแฮมป์ตันมา หนึ่งหนึ่ง ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ลิเวอร์พูลริมเส้นจะมีทางหลุยส์ดิอาซลากเลยเหมือนเดิมนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเดียโก้โจต้าครับส่วนทางฟอเรสต์ตรงกลางมอร์แกนกิฟส์ไวท์ครับส่วนทางหน้าเป้าจะเป็นทางคริสวูดครับก็ต้องบอกว่า ลิเวอร์พูลเบรกทีมชาติมานักเตะหลายคนน่าจะมีอาการล้าๆกลับมาบ้างนะครับโดยเฉพาะบางคนที่มาจากอเมริกาใต้ด้วยวันนี้เจอคู่แข่งที่รับลึกๆแน่นอนครับเพราะว่าฟอเรสต์เนี่ยยังไม่แพ้ใครครับแล้วอาจจะมีเสียประตูเสียคะแนนไปบ้างในช่วงปลายๆแต่ว่าบอลของนูโน่เนี่ยค่อนข้างจะเคี่ยวนะฮะวันนี้คงวางแผนมารับเต็มตัวครับคงจะสร้างความลำบากให้กับเจ้าบ้านได้ไม่มากก็น้อยเพราะฉะนั้นผมมองว่าลิเวอร์พูลชนะชนะแน่ครับแต่ว่าคงไม่ถึงขั้นถล่มครับผมมองว่าเต็มที่จะเฉือนเอาชนะฟอเรสต์ที่มารับแน่นๆแน่นอนสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายไปที่กาโชเซไลอิตาลีกันในเวลาห้าทุ่มตรงนะครับไปดูเอมโปลีครับทีมอันดับเจ็ดวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางยูเวนตุสทีมรองจ่าฝูงนะครับเดี๋ยวคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ เอมโบลีเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางโบโลญญามา หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนทางยูเวนตุสเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางโรม่ามาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเอมโบลีตรงกลางวันนี้จะมีทางยูเซฟมาเลนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโรเรนโซโคลมโบครับส่วนทางยูเวนตุสตรงกลางเทิร์นคูปไมเนอร์นะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางดูซานวลาโฮวิชครับก็ต้องบอกว่าเอมโบลีเนี่ยดาเวซ่าครับโค้ชของทีมโดนโทษแบนลงมาคุมทีมข้างสนามไม่ได้นะครับแล้ววันนี้ต้องมาเจอทีมระดับนี้นี่ผมมองว่ามองได้เลยว่าลำบากแน่ครับเพราะว่ายูเวนตุสเนี่ยออกสตาร์ทซีซั่นนี้ใช้ได้เลยนะครับยังไม่มีแพ้ทรงบอลแข็งแกร่ง กว่าเยอะแม้ว่าจะพลาดเสมอมาจากเกมล่าสุดกับโรม่าก็ตามแต่แต่ผมมองว่าด้วยคุณภาพมาตรฐานแล้ว ระดับยูเวนตุสซีซั่นนี้ ผมมองว่าน่าจะมาดีครับแล้วผมมองว่าเกมนี้มีดีถึงขั้นบุกมาเชือดเอาชนะเอมโบลีถึงบ้านได้เลยสองประตูต่อหนึ่งครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเซาท์แฮมป์ตันครับจะเปิดบ้านแพ้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งสอง ครับคู่ที่สองครับในพรีเมียร์ลีกเหมือนกันครับลิเวอร์พูลครับจะเปิดบ้านทำได้กระเฉือนเอาชนะฟอเรสต์ สองหนึ่ง ครับและคู่สุดท้ายครับในกาโชเซเรียครับเอมโบลีครับจะเปิดบ้านแพ้ทางยูเวนตุสหนึ่งประตูต่อสองครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ